อัปเดตราคากระเป๋า Dior ปี สองพันยี่สิบสาม บอกเลยว่าต้องฟังให้จบนะคะ แล้วคุณก็ต้องรีบซื้อถ้าไม่อยากเสียเงินเพิ่มค่ะ Holaaaa สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้เนี่ยโมสถ่ายคลิปจากที่สเปนนะคะที่เมืองบาร์เซโลนาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตราคากระเป๋าของ Dior นะคะที่มันเพิ่งเพิ่มขึ้นไปแบบหลายร้อยยูโรมากๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่ามันเพิ่มแต่ละปีเพิ่มอะไรยังไงบ้าง แล้วคุณเนี่ยจะตัดสินใจซื้อตอนนี้เลยดีไหม หรือว่ารอไปก่อนยังไงมันก็ยังไม่ขึ้นเร็วๆนี้แน่ๆ คลิปนี้มีคำตอบให้ทั้งหมดค่ะ หลายคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วนะคะว่าในตลาดของแบรนด์เนมเนี่ยมันจะมีการขึ้นราคาอยู่เรื่อยๆแน่นอน อย่างก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ก่อนที่ Dior จะขึ้นราคาก็ได้มีการขึ้นราคาในหมวดของฝั่ง Hermes นะคะ Prada Rolex นะคะก็มีการขึ้นราคามาแล้ว ทีนี้เนี่ยมาถึงตาของ Dior แล้วบ้าง แต่ก็ต้องบอกว่าในกรณีของ Dior ค่ะ ราคาเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นเฉพาะในยุโรปเท่านั้น ซึ่งตัวกระเป๋าที่ได้รับผลกระทบในการขึ้นราคาตอนนี้ค่ะ ก็คือกระเป๋า Lady Dior เนี่ยซึ่งเป็นกระเป๋าอันเป็นที่รักของสาวๆหลายๆคนนะคะ แล้วก็ยังมีตัวกระเป๋ารุ่น Dior Saddle ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าโดดเด่นจากแบรนด์ Dior เช่นเดียวกัน ตัวกระเป๋า Dior Saddle ค่ะมีราคาแพงขึ้นอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะการขึ้นราคาของ Dior เนี่ยมันจะแตกต่างจากในฝั่งการขึ้นราคาของ Hermes ก็อยู่ตรงที่ฝั่งของ Hermes เนี่ยเขาจะมีการเหมือนออกมาบอกผู้บริโภคก่อนบางทีก็จะเป็นการพยายามกระจายข่าวข่าววงในบ้างข่าววงนอกบ้างอะไรเงี้ยให้มันได้มากที่สุดเพื่อจะบอกได้ว่าเฮ้ยราคามันจะขึ้นแล้วนะ แต่ว่าในฝั่งของ Dior ค่ะมันเป็นการขึ้นราคาแบบที่จะขึ้นปุ๊บก็ดีดนิ้วขึ้นแบบนี้เลย เดี๋ยวตอนท้ายคลิปโมสจะมาบอกเทคนิควงในให้ด้วยว่าทำยังไงถึงจะรู้ราคาการขึ้นราคาของ Dior ก่อนใครๆค่ะเพราะต้องบอกว่าแม้แต่ เอส เอ นะคะที่ทำงานอยู่ด้านในก็รู้ก่อนขึ้นราคาเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเอง การขึ้นราคาในครั้งนี้ค่ะมันมาจากความคลั่งไคล้ในการจับจ่ายใช้สอยในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วในยุโรปนะคะซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากชาวอเมริกันที่ออกมาหาของถูกในต่างประเทศท่ามกลางค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่มันแข็งค่าขึ้นมากนั่นเองค่ะเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งของเหล่านี้เนี่ยมันมีราคาถูกกว่าเมื่ออยู่ในยุโรปโดยเฉพาะในเรื่องของสินค้าแบรนด์เนมนั่นเองและด้วยประเด็นราคาเงินยูโรที่มันสูงขึ้นแบบนี้เนี่ยทำให้นักช็อปหลายๆคนนะคะที่ชอบสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยก็เลือกที่จะเริ่มจับจ่ายใช้สอยสินค้าในประเทศ แต่การขึ้นราคาในครั้งนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่บังเอิญมากๆเลยเพราะว่ามันไปตรงกับสถานการณ์หลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้แล้วนะคะแล้วอย่างที่หลายๆคนรู้กันนะคะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ซื้อของแบรนด์เนมเยอะที่สุดนะคะแล้วก็ใช้จ่ายเยอะที่สุดในการซื้อของแบรนด์เนมแต่ละครั้งนั่นเอง อันนี้ไม่ได้พูดลอยๆแต่ว่ามาจากประสบการณ์ที่โมสเป็น เอส เอ มา ห้า ปี หก ปีนะคะบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นความจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่า เวลาที่เราสรุปยอดขายแล้วเนี่ยยอดขายที่เป็นยอดใหญ่ๆของช็อปเลยนะคะฝั่งยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากนักท่องเที่ยวชาวจีนหรือแม้กระทั่งชาวจีนที่อาศัยอยู่ในประเทศในฝั่งยุโรปนั้นๆเองด้วยค่ะดังนั้นนะจะบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเพราะว่าการขึ้นราคาเนี่ยมันก็เป็นกระแสมาตั้งนานแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Dior เองนะคะหรือว่ารวมไปถึงสินค้าแบรนด์เนมจากแบรนด์อื่นๆด้วยและนอกจากนั้นนะคะขอนอกเรื่องนิดนึงใครที่กำลังเล็งกระเป๋า Fendi อยู่นะตอนนี้ต้องรีบแล้วนะเพราะว่าทางแบรนด์เนี่ยเริ่มมีการเคลื่อนไหวมาแล้วนะคะว่าราคามันจะเพิ่มขึ้นในเดือนหน้านี้เองถามว่ารู้ได้ยังไงนะก็ต้องบอกว่าเวลาที่ของแบรนด์เนมเขาขึ้นราคาเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นพร้อมๆกันแต่มันจะขึ้นแบบเป็นโดมิโนค่ะทุกคนโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าแบรนด์นั้นๆเนี่ยอยู่ใต้ร่มเดียวกันก็เช่น Fendi Dior Louis Vuitton นะคะเวลาขึ้นราคาเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นระดับเป็นระบบไปเรื่อยๆเป็นแบรนด์นี้ก่อนแล้วก็แบรนด์นี้ตามมาแล้วก็เป็นแบรนด์นี้ตามมาทีหลังนะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาที่เขาขึ้นราคาทีนี้เรามาดูในหมวดของการขึ้นราคากันดีกว่าว่ากระเป๋า Dior ที่โมสบอกว่าราคามันขึ้นราคามันขึ้นเนี่ยตอนนี้ที่ยุโรปราคามันขึ้นไปเท่าไหร่แล้วมีรุ่นอะไรที่ขึ้นบ้างค่ะ Holaaaa รุ่นแรกที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะก็คือกระเป๋า Lady Dior นั่นเองซึ่งกระเป๋า Lady Dior เนี่ยมีการขึ้นราคาแต่ละไซส์นะคะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะอย่างเช่นตัวกระเป๋า Lady Dior Micro Bag นะคะในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ยูโรนะคะแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ล่าสุดเพิ่งขึ้นราคานี้ค่ะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ยูโรค่ะส่วน Lady Dior Size Mini นะคะราคาเดิมค่ะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย ยูโรแล้วราคาใหม่ตอนนี้ สองพันยี่สิบสาม ค่ะอยู่ที่ สี่พันหกร้อย ยูโรค่ะขยับมาที่ไซส์ใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะเป็นไซส์ยอดนิยมค่ะก็คือ Lady Dior Small Bag นะคะหรือว่าหลายคนก็เรียกว่า My เอ บี ซี Dior นั่นเองราคาปีที่แล้วค่ะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ยูโรนะคะแล้วก็ราคาล่าสุดในปีนี้อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ยูโรค่ะสำหรับ Lady Dior Medium Bag อยู่ที่ ห้าพัน ยูโรและราคาใหม่อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ยูโรค่ะและรุ่นที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะของ Lady Dior ก็คือ Lady Dior Large นั่นเองนะคะปีที่แล้วเนี่ยที่ยุโรปราคาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย ยูโรนะคะแล้วก็ราคาใหม่ที่เพิ่งอัปเดตล่าสุดตอนนี้ค่ะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย ยูโรค่ะและเวลาขึ้นราคาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นแค่รุ่นเดียวนะคะแต่ว่ามันจะขึ้นทั้งหมดเลยในรุ่นของกระเป๋าที่เป็น Classic Line เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆอย่างเช่นครั้งนี้ที่ขึ้นราคาเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นแค่ Lady Dior นะแต่ตัวกระเป๋า Saddle Bag แล้วใบอื่นๆก็ขึ้นราคาด้วยอย่างตัว Dior Saddle Bag นะคะตัวนี้เนี่ยไซส์ไมโครค่ะปีที่แล้วราคายังอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย อยู่เลยปีนี้อัพขึ้นมาเป็น สองพันสองร้อย ยูโรแล้วนะคะเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นประมาณ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะส่วน Saddle Bag นะคะที่เป็นไซส์ medium หรือว่าไซส์ที่ทุกคนเห็นกันไซส์คลาสสิกตัวนั้นนะคะปีที่แล้วราคาอยู่ที่ สามพั พันสี่ร้อย ยูโรนะคะ ราคาปีนี้ขึ้นมาแล้วอยู่ที่ สามพันหกร้อย ยูโรค่ะ แต่ข่าวดีก็คือใครที่อยากได้กระเป๋า Dior Book Tote นะคะตอนนี้ราคายังไม่ขึ้นค่ะ ราคายังอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ยูโรเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าเจ้า Book Tote เนี่ย เวลาที่ตัวใบอื่นขึ้นราคาเรียบร้อยแล้ว Book Tote เนี่ยจะยังไม่ขึ้นราคา จะโฮเอาไว้ก่อนสักพักหนึ่ง เขาก็จะมีการปรับราคาขึ้นแน่นอนนะคะ ใครที่อยากจะได้ Book Tote โมสก็กระซิบเลยว่ารีบไปตำค่ะ รีบตำตอนนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวพอราคาขึ้นแล้วเนี่ยเสียใจแน่นอนค่ะทุกคน สำหรับ Dior เนี่ย คนที่ทำงานด้านในเป็น เอส เอ นะคะ จะรู้ว่าราคาจะขึ้นเนี่ยหนึ่งวันก่อนที่ราคามันจะขึ้นแค่นั้นเองค่ะ อย่างเช่นโมสไปทำงานวันนี้ราคาที่ขายเนี่ยยังเป็นราคา สามพัน ยูโรอยู่นะคะ พอจบวันการทำงานวันนี้อาจจะมีการประกาศว่าพรุ่งนี้ราคากระเป๋าจะขึ้นนะ หรือบางทีเนี่ยประกาศตอนเช้าตอนที่ปรับขึ้นราคาเลยก็มีเช่นเดียวกัน เขาก็จะประกาศเลยว่าขึ้นราคามีอะไรบ้าง เพื่อที่ว่าเวลาที่เราขายของเนี่ยราคามันเปลี่ยนแล้ว เราจะต้องระวังเผื่อว่าใบไหนมันยังไม่ได้เปลี่ยนราคาไม่ได้อะไรเงี้ย เราจะต้องเช็คให้เรียบร้อยนั่นเองทีนี้ถ้าเกิดว่าตัว เอส เอ อ่ะยังรู้แค่หนึ่งวันก่อนหน้าเลยอ่ะแล้วลูกค้าจะรู้ได้ยังไงนะคะ มันก็มีบางทีที่ข่าวเล็ดลอดออกมาเหมือนกันนะคะ ซึ่งข่าวเล็ดลอดออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้ารู้ก่อน เอส เอ ก็มีนะ ลูกค้าที่เขาช็อปหลายๆประเทศอ่ะบางทีเป็นลูกค้าประจำเราเขาก็มาบอกว่าเฮ้ยที่นู่นขึ้นราคาแล้วนะ ก็แปลว่ายุโรปเนี่ยน่าจะขึ้นตามในเร็วๆนี้นะคะ ก็จะได้ข่าวแบบนี้แล้วมันก็จะแบบรู้ว่าเป็นขั้นเป็นตอนว่าโอเคที่นี่ขึ้นแล้วที่นี่ก็อาจจะขึ้นทำให้ เอส เอ ที่เขามีความเชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะสามารถบอกได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวราคามันอาจจะขึ้นเร็วๆนี้นะ ไม่รู้ว่าขึ้นเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าขึ้นเมื่อไหร่ แต่มันจะขึ้นแน่ๆ เขาก็จะกระซิบบอกลูกค้าของเขา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ราคาว่ามันจะขึ้นเมื่อไหร่ อัปเดตก่อนใคร แนะนำให้สร้าง relationship กับ เอส เอ เอาไว้นะคะ แต่ว่าในการสร้าง relationship เนี่ยต้องเป็นการสร้างที่คุณก็แฮปปี้ด้วยนะ คุณต้องไปเจอคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยช็อปกับคนนี้แล้วมันสนุกจังเลย มันสบายใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุยกับเขาเรื่อยๆนะคะ เวลาที่ก่อนจะเข้าไปช็อปเนี่ยก็อาจจะทำนัดก่อนเข้าไปก็ได้นะคะ จะไม่แบบดุ่มๆเข้าไปเลย เพื่อที่เราจะได้มั่นใจว่าเราจะได้เจอ เอส เอ ที่เขาดูแลเราจริงๆนะคะ มันจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์แบบนี้ไปเรื่อยๆ พอเขาสนิทกับเรา เราสนิทกับเขาเนี่ยมันก็จะรู้สึกสบายใจเวลาที่เอ้ยมีข่าวอัปเดตอะไร เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้กวนเราจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย บางที เอส เอ ก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ลูกค้าอยากรู้หรือเปล่า ส่งไปบ่อยๆ เขาจะรำคาญไหมก็มีนะคะ ถ้าเราแสดงออกให้เขาเห็นว่าเอ้ยเราไม่รำคาญนะ เราอยากได้ข่าวเราอยากอัปเดตอะไรเงี้ย ก็เป็นการสร้างสัมพันธ์คุยกันไปเรื่อยๆ เวลาไปช็อปก็ไปหาเขาไปอะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะช่วยได้ เวลาที่มีข่าวอัปเดตคุณก็จะเป็นคนแรกที่รู้เลย แล้วถ้าคุณฟังรู้สึกว่าคุณชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ หรือว่าชอบการอัปเดตข่าววงในแบรนด์เนมแบบนี้นะคะก็สามารถกด subscribe นะคะที่ช่อง Catzilla Most เอาไว้ได้เลยทั้งทางช่องทางโซเชียลสีแดงและโซเชียลสีฟ้านะคะกดไว้ทั้งสองช่องทางได้เลย แล้วใครที่อยากจะสนับสนุนการทำคอนเทนต์ของ Most นะคะ คุณก็สามารถส่ง Super Thanks นะคะส่งสติ๊กเกอร์นะคะหรือว่าส่งดาวก็ได้นะคะ ไม่ต้องเยอะหรอกมันเริ่มต้นแค่แบบ ยี่สิบเก้า บาทอะไรเงี้ยนิดๆหน่อยๆก็พอทุกคนเหมือนแบบเลี้ยงน้ำโมสแก้วนึงอะไรเงี้ยดูคลิปแล้วแบบเฮ้ยชอบอะขอบคุณที่มาทำคลิปนะโมสก็จะสามารถเอาส่วนตรงนี้เนี่ยมาเป็นการสนับสนุนนะคะทำให้ตัว production ของช่องเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็คอนเทนต์เนี่ยมันพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆด้วยยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนโมสล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้เกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้อยากอัปเดตข่าววงในแบบนี้กดติดตามช่องโมสไปได้เลยแล้วโมสมีข่าวอะไรมาอัปเดตอีกคลิปหน้าเจอกันแน่นอนค่ะบ๊ายบาย